แต้ว ณฐพร คลั่งรักไฮโซณัย โชว์ซีนหวานจ้องตา แต่เอ๊ะทำไมปิดคอมเมนต์ อยู่ในวงการมาเป็นระยะเวลานานสำหรับแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ที่ระยะหลังมานี้หลายคนคงทราบกันดีว่าเจ้าตัวนั้นมักจะออกมาโชว์สเต็ปอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งในระยะแรกก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวนั้นโดนดราม่าอย่างหนัก หลังสลัดลุคสาวหวานเรียบร้อยมาเป็นสาวแซ่บซ่าเช่นนี้ แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายๆคนกลับปลื้มสาวแต้วในลุคนี้เข้าอย่างจัง และเป็นที่ทราบกันดีว่าขณะนี้ด้านแต้ว ณฐพรนั้นก็กำลังคบหาดูใจอยู่กับแฟนหนุ่มไฮโซณัย ประณัย พรประภา และต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้แต้ว ณฐพรนั้นยอมรับเลยว่ากลายเป็นคนคลั่งรักไฮโซณัยแบบสุดๆเลยทีเดียว และล่าสุดแต้ว ณฐพรก็โชว์ความคลั่งรักไฮโซณัยอีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากออกมาโพสต์รูปโชว์ซีนหวานจ้องตาไฮโซณัยพร้อมแคปชั่นที่ทำเอาแฟนๆอิจฉามาก ใครเขาจะไปห้ามยิ้มไหว โดยมีทั้งทางด้านแมทพิรณี มะปราง วิราการ เข้ามาคอมเมนต์แซวหนักมาก จนด้านแต้วนั้นต้องจำกัดคนเข้าคอมเมนต์เลยทีเดียว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ